เสร็จแล้วครับอบหมู ดู พลาดตรงนี้ทำไมหนังไม่กรอบ นี่พลาดตรงไหนวะทำไมหนังมันไม่กรอบวะ นี่ ธรรมดาหนังมันน่าจะกรอบกว่านี้นะ เออ เดี๋ยวเราอบมาอีกรอบนึง ตะกี้เป็นสิบนาที สิบนาทีแล้วหนังยังไม่กรอบ เดี๋ยวเราอบใหม่ ตั้งเวลาสิบนาที อุ้ย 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 เอา อืม อืม หนังยังไม่กรอบเท่าที่ควร นี่หรือต้องเอาอะไรทาวะ เอ๊ ไม่เคยทำแต่ด้วยดิ เดี๋ยว อบใหม่แล้วกันครับ <coughs> ใครเคย ทำก็ คอมเมนต์มาบอกมากนะว่าทำยังไงครับ ใส่หม้ออบลมร้อนยังไงทำไงนั่งถึงจะกรอบ นี่ นะครับ ตั้งเวลากี่ไว้สิบนาที อันนี้มันตั้งได้สามสิบนาที ความร้อนก็โอเค สองร้อยองศา นี่ครับมีอุณหภูมิบอก ปลา นี่ อืม สุกแล้วนะครับแต่มันยังหนังมันยังไม่กรอบเท่าไหร่ เนี่ย หนังยังไม่พองเท่าไหร่เดี๋ยวรออีกสักสิบนาทีแล้วกัน ลองดู อะไรที่ไม่เคยทำก็ลองทำดู เห็นก็ทำทำไมมันกรอบลองทำเองทำไมไม่กรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกัน ใส่สักสิบ นาที เออ ห้านาทีสิบนาที นี่ เดี๋ยวมา ลองดูตอนต่อไปนะครับผมรอสักหน่อยแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนถึงว่าผม ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ สวัสดี